สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับห้องเรียนออนไลน์ครูโหน่งเช่นเคยครับ สำหรับในวันนี้นะครับครูโหน่งก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมานำเสนอนักเรียนเช่นเคยนะครับ นักเรียนดูภาพยนตร์เรื่องนี้สิครับ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไร ใช่แล้วล่ะครับ นี่คือภาพยนตร์เรื่องทอเทพเจ้าสายฟ้าที่โด่งดังเมื่อก่อนนั่นเองครับ ทำไมครูโหน่งจะต้องเอา เรื่องทอเทพเจ้าสายฟ้ามาให้นักเรียนดูด้วย ก็เพราะว่าในวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอารยธรรมกรีกนั่นเอง ซึ่งอารยธรรมกรีกนั้นนะครับก็จะเต็มไปด้วยเทพเจ้า ซึ่งนักเรียนหลายคนชื่นชอบและสนใจในเทพเจ้าหลาย ๆ องค์นะครับ โดยเฉพาะเรื่องนี้เลยทอเทพเจ้าสายฟ้านั่นเองนะครับ เรื่องราวของอารยธรรมกรีกจะมีอะไรให้นักเรียนสนใจและน่าติดตามหรือไม่นั้นนะครับ ครูก็จะพานักเรียนไปเรียนพร้อม ๆ กับครูเลยครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีนักเรียนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามารู้จักอารยธรรมกรีกกันนะครับนักเรียนรู้จักไหมอารยธรรมกรีกนะครับอยู่บริเวณใดนะครับเขาบอกว่าอารยธรรมกรีกเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นบริเวณพื้นแผ่นดินทางตอนใต้ของคาบสมุทรบอลข่านนะครับแล้วก็ที่ราบชายฝั่งทะเลอีเจียนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นที่กั้นระหว่างคาบสมุทรบอลข่านและก็เอเชียไมเนอร์นั่นเองนะครับหรือว่าตรงที่อนาโตเลียที่เราเรียกก็คือบริเวณเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะครับซึ่งอยู่ในเขตของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็คือก่อกำเนิดขึ้นมาเมื่อ 750 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับหรือว่าก่อนที่พระเยซูจะประสูตินั่นเองนะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่นครรัฐเอเธนนะครับซึ่งเอเธนก็คือเมืองหลวงของกรีซในปัจจุบันนั่นเอง นักเรียนดูแผนที่นะครับข้างบน เห็นไหมครับนะครับนักเรียนเห็นไหมคาบสมุทรบอลข่านนะครับแล้วก็ทะเลอีเจียนนะครับนั่นแหละคือบริเวณเกาะกำเนิดนะครับแหล่งกำเนิดของอารยธรรมกรีกนั่นเองนะครับเกาะคริสนะครับเกิดขึ้นบริเวณเกาะคริสนะครับเนาะนะครับดูจากแผนที่อยู่ทวีปอะไรครับเห็นไหมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมันเกิดขึ้นบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับบริเวณนั้นแหละครับ สภาพภูมิประเทศก็เต็มไปด้วยภูเขาและก็เนินเขานะครับมีที่ราบหุบเขามากมายนะครับซึ่งเป็นอุปสรรคนะครับสำคัญในการติดต่อระหว่างผู้คนหมู่บ้านนะครับตามหุบเขาปกครองที่เป็นอิสระต่อกันนะครับเป็นรัฐเล็กๆมากมายนะครับ การที่เป็นรัฐเล็กๆมากมายก็เกิดการแข่งแย่งนะครับหลายๆอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรหรือว่าในส่วนของ ดินแดนนะครับก็ทำให้เกิดสงครามในเวลาต่อมานั่นเองนะครับดินแดนส่วนใหญ่นะครับขาดความอุดมสมบูรณ์นะครับมีแม่น้ำสายสั้นๆนะครับในฤดูน้ำมากน้ำก็จะไหลเชี่ยวนะครับพัดพาเอาดินตะกอนที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยไปกับน้ำนะครับทำให้พื้นที่ราบเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเพาะปลูกได้ผลผลิตดีเท่าที่ควรนะครับผลผลิตก็ไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ กรีซส่วนใหญ่เนี่ยถ้าดูจากแผนที่แล้วนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันมีลักษณะคล้ายกับแหลมยื่นไปในทะเลนะครับชายฝั่งทะเลแล้วก็สามารถเป็นอ่าวธรรมชาตินะครับสำหรับจอดเรือ อ่าวการที่มันเป็นอ่าวเนี่ยเป็นท่าเรือที่สำคัญนะครับก็คือมีทำให้เกิดการประมงการค้าขึ้นมานั่นเองนะครับส่วนทรัพยากรธรรมชาติก็จะมีพวกเหล็กทองหินอ่อนนะครับพวกนี้นะครับก็เป็นวัสดุที่สำคัญในการสร้างบ้านเรือนนั่นเองนะครับ อารยธรรมกรีกนะครับมีลักษณะเป็นอารยธรรมทางทะเลที่มีอายุระหว่าง 2,000 ถึง 1,200 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับก่อนคริสตศักราชนะครับ before คริสตศักราชซึ่งประกอบไปด้วย 2 อารยธรรม อารยธรรมแรกคืออารยธรรมไมนวนหรืออารยธรรมมิโนนนั่นเองนะครับ2อารยธรรมไมซินีนะครับเห็นไหมครับไมซินีมันก็อยู่บริเวณนะครับตรงไหนนี่นะครับอยู่ในบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเหมือนกันนะครับแล้วก็เกาะคริสต์นั่นก็จะเป็นอารยธรรมอะไรครับไมนวนนะครับเนาะ เห็นไหมครับเขาบอกว่าอารยธรรมมิโนนหรือไมนวนเนี่ยมันเกิดขึ้นบริเวณเกาะคริสต์นะครับในทะเลอีเจียนนะครับชาวเกาะคริสต์เนี่ยก็มีความชำนาญเป็นพวกที่เดินเรือแล้วก็ค้าขายนะครับโดยได้ค้าขายตั้งแต่ชิชิลีเลยนะครับลงไปถึงซีเรียอียิปต์สินค้าที่เขาค้าขายกันที่สำคัญก็จะเป็นพวกน้ำมันมะกอก เหล้าองุ่น แล้วก็ภาชนะโลหะนะครับและก็เครื่องปั้นดินเผา นะครับนักเรียนจะสังเกตว่าทำไมต้องเป็นน้ำมันมะกอกเพราะเขามีการปลูกต้นมะกอกเป็นอาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจของเขานะครับเพราะว่าถ้าดูจากกีฬาโอลิมปิกนักเรียนจะเห็นไหมครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาจะมอบช่อมะกอกเป็นสัญลักษณ์ของกีฬาโอลิมปิกที่คาดไว้บนหัวนั่นเองนะครับ รัฐเนี่ยจะเป็นผู้ผูกขาดการค้าเองเลยนะครับมีอักษรคือเรียกว่าอักษรลีเนีย A นะครับผมปัจจุบันอ่านถอดแต่ว่าอ่านไม่ได้ถอดไม่ได้แปลไม่ได้นะครับ ความสามารถนะครับเรื่องของสตรีกับบุรุษเนี่ยนะครับก็ สตรีก็จะได้รับการยกย่องเท่าทัดเทียมกับวีรบุรุษซึ่งแตกต่างจาก ดินแดนอื่นนะครับซึ่งสตรีเนี่ยเขาอาจจะไม่มีบทบาทไม่มีหน้าที่หรือว่าไม่มีความสำคัญเท่ากับบุรุษแต่ในส่วนของอารยธรรมมิโนนที่มันเกิดขึ้นบริเวณเกาะคริสต์เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ สตรีเท่ากับผู้ชายเลยนะครับมีการแต่งกายที่งดงามสามารถพูดจากับผู้ชายได้อย่างเสรีเลยนะครับเล่นกายกรรมได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นงานอดิเรกของเขาเป็นกิจกรรมสนุกสนุกยามว่างของเขานะครับการเล่นกายกรรมนะครับ ไม่นิยมสร้างวัด นักบวชไม่มีความสำคัญเขาจะมุ่งสู่ทางโลกมากกว่าในเรื่องของความเชื่อหรือว่าทางธรรมะนะครับเทพเจ้าก็จะมีเทพมารดา นะครับบทบาทสตรีต้นแบบของการสร้างเทพีอาธีนานั่นเองนะครับ เทพีดิมิเตอร์แล้วก็อโพรไดนะครับเคยได้ยินไหม นะครับ ในส่วนปลายสมัยเนี่ยก็ถูกลุกรานโดยพวก เอเคียนนะครับหรือว่าพวกไมซีนีนั่นแหละนะครับ เพราะว่าไม่มีป้อมปราการในการป้องกันข้าศึกศัตรูจากภายนอกที่จะเข้ามารุกราน คานอสซอส เคยได้ยินชื่อไหมครับคานอสซอสเนี่ยเป็นพระราชวังนะครับ คือศูนย์เขาบอกว่าเป็นศูนย์โบราณคดีที่ใหญ่ที่สุดของยุคสำริดคำว่ายุคสำริดก็คือยุคก่อนที่มันจะเข้าสู่ยุคเหล็กนะครับเป็นโลหะยุคแรกที่ผสมผสานระหว่างทองแดงกับดีบุกอย่างที่ครูบอกไปนะครับเกิดขึ้นบริเวณเกาะคริสต์นะครับอาจจะใช้เป็นสถานที่สำหรับบริหารราชการ แล้วก็ทำพิธีของอารยธรรมวัฒนธรรมไมนวน คือเอาไว้สำหรับทำพิธีกรรมทาง กิจกรรมสำคัญของอารยธรรมของเขานั่นเองนะครับ พระราชวังเนี่ยก็จะมีห้องที่มันซับซ้อนนะครับ ประกอบไปด้วยห้องทำงานที่อยู่อาศัย มีที่เก็บของไม่ไกลจาก ส่วนที่มาอยู่ตรงกลางของพระราชวัง นะครับ ก็ เขาบอกว่านะครับบนผนังของพระราชวังเป็นภาพรายละเอียด วิถีชีวิตของชาวคริสต์นะครับ อยู่ในปลายยุคสำริดนี่ครับเทพเจ้านักเรียนเห็นไหมนี่เทพมารดานะครับ เทพมารดา เทพีอโฟรไดต์แล้วก็วีนัสนะครับ เป็นเทวี ที่ครองความรักแล้วก็ความงามไหนครับนักเรียนรูปไหนครับเห็นไหมครับ เทพีแห่งความงามเห็นไหมลูกนะครับวีนัสนะครับแล้วก็ดิมิสเตอร์หรือ ซีริสนะครับเป็นเทวีของข้าวโพดนะครับแสดงว่าของข้าวโพดก็แล้วก็เกษตรกรรมแสดงว่านี่ครับคนที่ถือนักเรียนดูจากภาพครับเห็นไหมครับที่ถือ เขาเรียกว่า ข้าวหรืออะไรนะครับอยู่ในมือนะครับ อาทีนา เนี่ยเป็นเทพีแห่งปัญญานะครับเขาบอกว่าอาทีนาเนี่ยเกิดมาจากส่วนหัวของเทพเจ้าซุสเคยได้ยินไหมครับซุสนะครับ ต่อไป อารยธรรมไมซินีไมซินีเนี่ยเป็นชุมชนเล็กๆในคาบสมุทรนะครับเพโลพอนนิซัสนะครับและเป็นกลุ่มเกาะต่างๆในทะเลอีเจียนนะครับเป็นชนเผ่าอินโดยูโรเปียนนะครับอพยพมาจากฝั่งแม่น้ำดานูบ นะครับมีชุมชนที่เป็นอิสระนะครับจากกันเนื่องจากภูมิประเทศแต่ละชุมชนเนี่ยจะมีป้อมปราการเป็นศูนย์กลางเอาไว้สำหรับหลบภัยนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนเนี่ยอยู่โดยรอบนะครับพวกเนี้ยพวกไมซินีเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกที่มีความชำนาญในการเดินเรือค้าขายนะครับพวกพ่อค้าไมซินีก็ค้าขายเขาบอกว่าไปถึงช่องแคบยิบรอลตาร์นะครับทะเลดำอ่าวเปอร์เซีย นะครับ กษัตริย์ขุนนางก็มีความชำนาญเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการเดินเรือในการค้าขายนะครับ อีกอย่างมีความสามารถในการรบนะครับมีความสามารถในการรบสามารถขยายอิทธิพลไปทั่วดินแดนของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนฝั่งตะวันออกนะครับยึดเมืองทรอย ในสงครามม้าโทรจันเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่าสงครามเมืองทรอยเป็นยังไงเคยได้ยินไหมลูกสงครามกรุงทรอยนะครับ แล้วก็จะลอกเลียนงานศิลปะ การออกแบบของมิโนนหรือว่าไมนวนนะครับแต่ว่ามันมีความหยาบกระด้างกว่า มรดกเช่นสำคัญก็เช่นนะครับรูปบูชาเทพเจ้าซุส เฮราโพไซดอน นะครับ เนาะ อ่ะมาถึงหน้านี้ครับนักเรียนดูข้างบน เห็นไหมครับซุสเคยได้ยินไหมเคยได้ยินเนาะเพราะนักเรียนดูภาพยนตร์ในหลายเรื่องอาจจะได้ยินชื่อเทพเจ้าองค์นี้นะครับเขาบอกว่าซุสเนี่ยนะครับเป็นราชาแห่งทวยเทพเลยนะครับปกครองเทือกเขาโอลิมปัสนะครับและเทพแห่งท้องฟ้าและฟ้าร้องของตำนานอะไรครับเทพปกรณ์นำกรีกนะครับสัญลักษณ์ก็คือสายฟ้าเห็นไหมลูก จากภาพเห็นไหมครับเห็นสายฟ้าไหมเห็นเนาะโอเคนะครับต่อไปเฮราเนี่ยเป็นราชินีของเทพธิดาทั้งหลายและเป็นเมียของซุสเป็นชายาคือเป็นเมียของซุสใช่ไหมครับนี่ผู้หญิงตรงกลางนะครับแล้วก็โพไซดอนเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและมหาสมุทรเคยได้ยินไหมเคยเห็นไหม นะครับแล้วก็เป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งท้องน้ำเห็นไหมครับเขาถืออะไรครับ เป็นหอกเป็นตรีศูลไหมเป็นตรีศูลนะครับ เนาะ มาถึงช่วงนี้นะครับสงครามกรุงทรอยเคยได้ยินไหมสงครามกรุงทรอยหรือสงครามม้าไม้นะครับเกิดขึ้นบริเวณกรุงทรอยนะครับในประเทศตุรกีในปัจจุบันนะครับเป็นการรบระหว่างกรีกกับเมืองทรอยนะครับซึ่ง ปารีสแห่งทรอยเนี่ยได้ลักพาตัวเฮเลนเป็นภรรยาของเมนนิลิอัสนะครับเป็นกษัตริย์ของสปาร์ตาในสมัยนั้นนะครับ จากนั้นนะครับก็สู้รบกันอยู่เป็นเวลา10 ปี นะครับกองทัพกรีกมีแผนมันเป็นแผนของกองทัพกรีกที่จะนะครับตีกรุงทรอยให้มันแตกเพื่อที่จะแย่งชิงชายากลับมาได้นะครับโดยการสร้างม้าไม้ขนาดใหญ่นักเรียนดูจากภาพครับสร้างม้าไม้ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็นะครับเข็นไปไว้หน้ากรุงทรอยซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับบอกว่านะครับกรีกยอมแพ้สงครามแล้วนะครับแต่ภายในม้าไม้น่ะมันสามารถบรรจุคน ทหารกองทัพกรีกได้เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งทรอยก็คิดว่า กรีกยอมแพ้สงครามแล้วก็ถอยทัพกลับไปแล้วนะครับพวกหนึ่งเนี่ย ซ่อนตัวอยู่นอกบริเวณที่ลากม้าไม้ไปทหารอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ในนะครับม้าไม้ที่มันมีขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ เขาชาวทรอยเนี่ยก็ลากม้าไม้ตรงนี้นะครับเข้าไปในเมืองแล้วก็ทำการเฉลิมฉลองว่าอุ้ยได้รับชัยชนะจากสงครามแล้วนะครับ พอ ตกดึกขณะนั้นนะครับ ทหารที่อยู่ในม้าไม้พุ่งออกมานะครับรีบออกมาแล้วก็สู้รบกับคนในกรุงทรอยที่กำลังฉลองกันอย่างสนุกสนานโดยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็รีบวิ่งออกมาเปิดประตูให้พวกตัวเองที่อยู่ข้างนอกนะเข้าไปสู้รบ นะครับเข้าไปสู้รบนะครับแล้วก็สามารถยึดเมืองทรอยได้นะครับก่อนที่จะเผาเมืองทรอยทิ้งนะครับเป็นสาเหตุให้เหล่าเทพทั้งหลายไม่พอใจนะครับและทำการกลั่นแกล้งให้ชาวกรีกเนี่ยไม่ได้กลับบ้านเมืองอย่างปลอดภัยซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่มันเล่ากันอยู่ในนะครับมหากาพย์โอดิสซีนั่นเองนะครับ ต่อไปเข้าสู่ยุคมืดนะครับ ยุคมืดเนี่ยเป็นยุคที่อยู่ระหว่างปี 1120 ถึง 800 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ อยู่กระจัดกระจาย ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ เลี้ยงสัตว์ผลิตเสื้อผ้า แล้วก็ผลิตอาหารใช้เองนะครับ การค้า กลายเป็นอาชีพของชาวต่างชาติ เช่น พวกฟินิเชียน ซึ่งเรารู้แล้วว่าพวกฟินิเชียนเนี่ยเป็นพวกที่เป็นพ่อค้านะครับ ชาวกรีกไม่รู้หนังสือนะครับ แต่เมื่ออารยธรรมฟื้นตัวนะครับ ก็ต้องใช้อักษรของชาวฟินิเชียนนะครับ เกิดวรรณกรรมมุขปาฐะที่มีการเล่าปากต่อปากเกิดขึ้นมา คือมหากาพย์อีเลียดนั่นเองนะครับ แล้วก็โอดิซีนะครับของมหากวีโฮเมอร์นะครับ ซึ่งอีเลียดและโอดิซีเนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับกลุ่มสงครามกรุงทรอยครับ แล้วก็เป็นนี่เห็นไหมครับ มหากาพย์อีเลียดเนี่ยบรรยายถึงเหตุการณ์ในปีที่ 10 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของสงครามกรุงทรอยใช่ไหมที่พูดไปนะครับ นะครับโอดิซีก็เล่าต่อจากอีเลียดมีอีกคือเป็นการเดินทางกลับบ้านที่อิทาคาของวีรบุรุษชาวกรีกที่ชื่อโอดิซุสนะครับหรือยูลิซิสนะครับตามตำนานของโรมันจากการล่มสลายของกรุงทรอยนั่นเอง นะครับ ต่อไปเป็นยุคของอารยธรรมเฮเลนหรืออารยธรรมกรีกนะครับ800 ปีก่อนคริสตศักราชเมื่อกรีกฟื้นตัวจากยุคมืดนะครับก่อนหน้านี้ที่ครูพูดไปยุคมืดเนาะนะครับยุคมืดคือยุคที่มันยังไม่มีแสงสว่างในการที่จะพัฒนาความเจริญในด้านของ สิ่งต่างๆนะครับการคิดการปฏิรูปต่างๆมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับก็ เข้าสู่ยุคคลาสสิกแล้วทีนี้นะครับกรีกตั้งนครรัฐที่เราเรียกว่าโพลิสขึ้นมานะครับโพลิสเนี่ยนะครับไม่ใช่แปลว่าตำรวจนะโพลิสตัวนี้คือนครรัฐนะครับมีอิสระต่อกันแล้วก็มีการตั้งเขตการค้านะครับมีอะโคโพลิส อะโคโพลิสเนี่ยเป็นเสมือนป้อมปราการและอาณาบริเวณโดยรอบนะครับเป็นเมืองเล็กๆนะครับมีประชาชนที่มี นะครับหน้าที่ต่อโพลิสนะครับกิจการระหว่างโพลิสนะครับการเฉลิมฉลองเทพเจ้าซุสณหุบเขาโอลิมเปียนะครับทุก4 ปีก็จะเกิดกีฬาหนึ่งชนิดขึ้นนั่นคือกีฬา โอลิมปิกใช่แล้วครับเกิดกีฬาโอลิมปิกขึ้นมานะครับ700 ปีก่อนคริสตศักราชกษัตริย์เสียอำนาจแก่ขุนนางนะครับชาวกรีกเริ่มออกเดินเรือค้าขายนะครับแล้วก็สร้างอาณานิคมขึ้นนะครับนครรัฐกรีกที่สำคัญรู้ไหมครับเอเธนเคยได้ยินไหมปัจจุบันคือเมืองหลวงของกรีซนะครับคอริน ซาปาตา ทิปและไมซีนีซาปาตาก็เคยได้ยินเนาะนะครับ เอเธนเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันมีความโดดเด่นนะครับเป็นบิดาแห่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะเอเธนน่าจำได้จำให้ได้นะครับเป็นบิดาแห่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับให้ชายที่บรรลุนิติภาวะมีสิทธิ์เลือกตั้งส่วนหญิงคนต่างด้าวจะไม่มีสิทธิ์ ทาสไม่มีฐานะทางสังคมจะถูกเหยียดหยามเหมือนเช่นในอดีตของบ้านเราเนาะของสยามเราหรือว่าของหลายๆ ประเทศนะครับก็จะถูกเหยียดหยาม มีการเนรเทศขับไล่ นะครับ สปาร์ตาเป็นพวกดอเรียนนะครับมีการเขาเรียกว่ามีระบบการปกครองแบบเบ็ดเสร็จทหาร ต่างจากเอเธนนะเอเธนเป็นประชาธิปไตยแต่สปาร์ตาเนี่ยเป็นเผด็จการทหารนะครับยกเลิกระบบการปกครองที่ดินและแบ่งที่ดินให้แก่พลเมืองเขาบอกว่า 9,000 คนที่เหลือเขาเรียกว่าก็เป็นแรงงานทำไร่นา ก็คือฮีรอสที่เราเรียกกันนะครับขุนนางจะมีอำนาจมากในสปาร์ตานะครับมีการเกณฑ์ทหารเกิดอาชีพทหารขึ้นมานะครับมีกษัตริย์2พระองค์เอาไว้คานอำนาจกันไม่ได้มีพระองค์เดียวเหมือนเอเธน นะครับ เกิดสงครามกรีกเปอร์เซีย ผลก็คือกรีกชนะนะครับ ผลคือกรีกชนะแล้วก็เอเธนก็เลยกลายเป็นรัฐผู้นำเป็นยุคทองของเอเธนเพราะเอเธนชนะสงครามนะครับแล้วก็ ถัดมาก็เกิดสงครามเพโลพอนิเชียนนะครับคือเอเธนแล้วก็พันธมิตรทำสงครามกับสปาร์ตานะครับนี่แหละคือสงครามระหว่างสปาร์ตากับเอเธนนะครับกรีกอ่อนแอมาซิดอนก็เลยครอบครองกรีก นะครับเนาะพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยนะครับสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเคยได้ยินไหมลูกเดี๋ยวครูจะมีภาพยนตร์ให้ดูในเรื่องของอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับเนี่ยเขาเป็นนะครับ กษัตริย์ของกรีกนะครับเข้าสู่ยุคเฮเลนิสติก นะครับเข้าสู่ยุคเฮเลนิสติกสามารถขยายอิทธิพลนะครับครอบคลุมไปยังตะวันออกใกล้เปอร์เซียและก็อียิปต์เขาบอกว่าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยนะครับขยายเมืองไปเรื่อยๆถ้านักเรียนดูแล้วภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนักเรียนจะเห็นว่านะครับ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเดินทางมาจนถึงอินเดียนะครับในส่วนหนึ่งนะครับ มีการสร้างเมืองอเล็กซานเดรียนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมกรีก นะครับสิ้นกษัตริย์พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชกรีกก็แตกแยกนะครับแล้วก็หมดความสำคัญนะครับอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยมันมีอะไรให้นักเรียนศึกษาเยอะแยะมากมายเลยถ้านักเรียนดูภาพยนตร์นักเรียนจะเห็นว่านะครับอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยตรอมใจตายหรือว่าถูกฆ่าตายเดี๋ยวมีภาพยนตร์ให้ดูสนุกแน่นอนครับ มรดกที่สำคัญและศิลปะวัฒนธรรมของกรีกครับนักเรียนมาดูหนึ่งในเรื่องของสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมคืองานก่อสร้างนะครับพูดไปในเรื่องของอารยธรรมเมโสโปเตเมียใช่ไหมครับมีซิกกุแรตใช่ไหมครับอารยธรรมอียิปต์มีพีระมิดใช่ไหมนะครับกรีกก็มีเหมือนกันนะครับในสมัยไมนวลเขาบอกว่าหรูหรามีกษัตริย์ในสมัยคลาสสิกก็ไม่หรูหรามากแต่ก็มีกษัตริย์มีเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนิยมสร้างวิหารที่เราเรียกกันว่าอะโครโพลิส สร้างไว้บนเนินดินนะครับเช่นพระมหาวิหารพาเทนอนนะครับพึ่งพาเทนอนเนี่ยนะครับก็สร้างจากหินอ่อนเอาไว้ทำไมเอาไว้บูชาเทพเจ้าของเขาก็คือเทพเจ้าซุสนั่นเองนะครับ อันนี้คือเสานักเรียนเคยเห็นในปัจจุบันไหม เห็นนั่นแหละครับตามบ้านหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเสาพวกนี้นะครับซึ่งเสาพวกนี้นะครับเป็นลักษณะของเสาที่ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมกรีกบ้านเราอาจจะเรียกว่าเสากรีกเสาโรมันนั่นเองนะครับมีอยู่3แบบนักเรียนดูนะครับแบบแรกเลยคือดอริกดอริกก็คือเป็นเสา ขึ้นไปตรงๆแล้วก็มีโค้งแบบนี้นิดนึงนะครับแบบแรกนะแบบที่2ไอออนิก ไอออนิกเป็นเสาขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็ม้วนขดหอยเห็นไหมครับอยู่ตรงกลางนะครับ3โครินเทียน นอกจากจะขึ้นไปแล้วเป็นการผสมผสานระหว่างดอริกกับไอออนิกเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็มีเป็นรูปดอกไม้ขึ้นมามีความซับซ้อนมากขึ้นเขาเรียกว่าโครินเทียนหรูหรา นะครับโอเคเนาะ ภาพนี้คือภาพอะไร ภาพนี้คือภาพอะไรครับอะครอโพลิสใช่ไหมครับมหาวิหารอะไรครับพาเทนอนนั่นเองนะครับเอาไว้ทำไมบูชาเทพเจ้าอย่างที่บอกไปนะครับ มาดูประติมากรรมประติมากรรมคืองานปั้นนะครับ ประติมากรรมของชาวกรีกเขาบอกว่าสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะทางธรรมชาตินะครับเทพเจ้าของกรีกมีลักษณะนะครับของมนุษย์มีอารมณ์ความรู้สึกนะครับท่าทางการเคลื่อนไหวที่เสมือนจริงนะครับประติมากรรมในระยะแรกเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากอียิปต์เพราะว่ามันต่อจากอารยธรรมอียิปต์นะครับมีลักษณะหน้าตรงแข็งทื่อนะครับแต่ต่อมาในสมัยคลาสสิกที่หลังจากที่เข้าสู่ยุคมืดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลังจากยุคมืดเนี่ยนะครับก็เกิดประติมากรรมเปลือย นักเรียนเคยเรียนศิลปะเนาะจะเห็นภาพพวกนี้นะครับประติมากรรมเปลือยแล้วก็สามารถสลักหินอ่อน เป็นเสื้อผ้าที่มันดูมีความพลิ้วไหวมีชีวิตชีวานะครับซึ่งเป็นรสนิยมของชาวกรีกก็จะเริ่มเปลี่ยนไปในสมัยอะไรครับเฮเลนิสติกนะครับ ศิลปะจะสร้างงานประติมากรรมจากอะไรครับสภาพมนุษย์ที่เป็นจริงนะครับและสิ่งที่ตนเห็นไม่สวยงามตามอุดมคติไม่สร้างตามอุดมคติแล้วนะครับแต่สร้างให้มันเสมือนจริงมากที่สุดนะครับประติมากรรมในยุคหลังเนี่ยก็มักแสดงให้เห็นถึงความทุกข์ยากความทรมานความเจ็บปวดแล้วก็ความชราภาพของมนุษย์ ต่อไปจิตรกรรมนะครับงานจิตรกรรมเนี่ยนะครับก็ส่วนมากจะเกิดขึ้นบนภาชนะของใช้ต่างๆที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผานะครับเช่นไหเหล้าโถเหล้านะครับหรือว่าแก้วเหล้าพวกเนี้ยนะครับจิตรกรรมเนี่ยก็จะได้รับ ลวดลายโบราณที่คล้ายๆกับเรขาคณิตของชาวเมโสโปเตเมียแต่ต่อมาในยุคเฮเลนิสติกเนี่ยนะครับก็มีการค้นพบนะครับเทคนิคใหม่นะครับแล้วก็วาดประดับบนฝาผนังขนาดใหญ่ มีการเอาเศษกระเบื้องสีหรือกระจกมาติดที่เราเรียกว่าโมเสกเคยได้ยินไหมครับโมเสกนะ ต่อไปนาฏกรรม นาฏกรรมการแสดงนะครับด้วยความเชื่อและศรัทธาในเทพเจ้าอย่างมากใช่ไหมครับการแสดงก็จะใช้นักแสดงชายทั้งหมดนะครับโดยทุกคนจะสวมหน้ากากมีผู้พากย์ด้วยนะครับแล้วก็มีการร้องหมู่นะครับส่งเสียงประกอบเวทีการแสดงเป็นโรงละครกลางแจ้งที่มีอัฒจันทร์คล้ายๆกับโคลอสเซียมในกรุงโรมใช่ไหมครับประมาณนั้น นะครับ วรรณกรรมคืออะไรครับคืองานเขียนนะครับงานเขียนเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของวิชาปรัชญาเกิดจากที่นี่นะปรัชญานะเกิดจากที่นี่นะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ซึ่งได้แก่งานประเภทปรัชญานิพนธ์ของใครครับโซเครติสอริสโตเติล เฮโรโดตุสและทูซิดิสเคยได้ยินไหมครับอริสโตเติลเคยได้ยินเนาะ นะครับโซเครติสได้ยินเนาะนะครับพลาโตเคยได้ยินเนาะนะครับ พวกนี้นะครับได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำในการวางรากฐานในการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้สิทธิแก่ประชาชนในการปกครอง นะครับถ้าดูจากภาพข้างบนเห็นไหมครับเขาบอกว่านะครับเป็นนักปรัชญาคนสำคัญนะครับของกรีกนับจากด้านซ้าย ซ้ายคือใครครับ ซ้ายคืออริสโตเติล ตรงกลางคือพลาโตหรือเพโตสุดท้ายคือโซเครติสนะครับถ้านักเรียนเรียนในเรื่องของวิชาปรัชญาหรือว่าพวกนี้ในระดับอุดมศึกษานักเรียนจะรู้ว่า นักปรัชญา3คนนี้นะครับเขาวางรากฐานเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยนะครับ ทางสังคมเนี่ยให้กับ มนุษย์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างจบไปแล้วเนื้อหาอารยธรรมกรีกเยอะหน่อย นะครับนักเรียนพยายามทิ้งทวนหรือว่ารีรันเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับครูก็จะโพสต์ไปอย่างนี้แหละนะครับให้นักเรียนได้ศึกษาได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีข้อขัดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยครูหนุ่มก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากระยะเวลาที่มันจำกัดนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำสไลด์ของครูนงนะครับการอัดวิดีโออาจจะเสียงไม่ชัดครูต้องขออภัยนักเรียนตรงนี้ได้แต่นักเรียนยังสามารถสอบถามครูผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ทางแชท Facebook นะครับทาง LINE หรือว่าทาง อีเมล นะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับครูหนงเห็นครูหนงก็จะ ไปตอบคำถามให้กับนักเรียนนะครับโอเคเข้าสู่งานของนักเรียนละ ข้างบนครับ แบบฝึกหัดมีอยู่10ข้อเหมือนเดิมครับ ทำลงไปในสมุด แล้วครูหนงจะนัดส่งนะครับอย่า แอบหนีนะครับทำงานให้เสร็จในชั่วโมงนะครับแล้วอย่าลืมเช็คชื่อ ใต้วิดีโอนี้นะครับครูหนงบอกไปแล้วนะครับเช็คชื่อใต้วิดีโอเพื่อเป็นการบอกว่านักเรียนก็ยังเข้าเรียนของครูหนงอยู่นะครับโอเคนะครับสำหรับในเรื่องของอารยธรรมกรีกก็อยากจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วสัปดาห์หน้านะครับเราจะขึ้นเรื่องอะไรนั้นนักเรียนคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ